โอเค สวัสดีครับ วิจารณ์ patch วันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบหกอ่ะ โห เดือนนี้มี patch ให้เราได้อ่านตั้งสี่ patch เลยนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็อ่านไปแบบไวๆนะ ไปแบบไวๆ ก็จะมี การันตี การันตีไข่ใหม่นะครับ ไข่ใหม่ Time Sacred อ่า ครับ แล้วก็มี Triple อี พี Mon นะครับ อ่า ดันใหม่นั่นเองนะ แล้วก็เปลี่ยนอ่ะรายการเพิ่มเติมนะ รายการเพิ่มเติมก็เปลี่ยน Triple อี พี นะครับ ปิดการขายกาชาสกูตเตอร์นะครับ แล้วก็ปิดการขายกาชาโซดีแอคนะครับ และเหรียญการันตีนะ ปิดกิจกรรมชดเชย สี่ ปีนะครับ ส่งไอเทมรางวัลประกวด Ragnarok Costume Design Contest สองพันยี่สิบห้า นี่คอสมังกรอย่างเท่ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นคอสดวงตาแวบๆ นี่เท่จัดเหมือนกันนะครับ อ่า เราเข้าไปที่ไข่ก่อนเลยแล้วกัน ไข่ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ Time Sacred Score นะ อ่า วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภานะ ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟ ระยะเวลานะครับ แล้วก็ในไข่มีอะไรมั่งนะ นี่มีดาบ Knight มีมีด Blazing Knight นะครับ มัฟ แล้วก็ ส่วนปากที่มา combo กับตา เอส เอส อาร์ นะ เป็นมัฟ แล้วก็ปาก อ่า Fairy Lamp นะครับ ก็เป็น Awaken Blazing Knight นะ แล้วก็ Awaken Draconic Slayer นะครับ ก็ Shadow Staff นะ แล้วก็ Shadow ใหม่ Shadow ทองนะครับ แล้วก็ Shadow Ki นะ แล้วก็ที่เหลือก็ขี้เกลือละ ทีนี้ผมก็จะบอกว่าเขาเอา Awaken อาวุธเนี่ยยัดเข้ามาในไข่เลย เขาก็แอบ แอบเหยียบ แอบเหยียบหน้าผู้เล่นเหมือนกันนะ เออ feel เหมือนแบบว่าอ่ะถ้าใครเปิดไข่ตรงนี้ก็ได้ไปเลยไม่ต้องอัปเกรด นะครับ ตึงตึงอยู่เหมือนกันนะ มีไปด้วยนะไปนี่ไปสวยอยู่นะ แสงอุตสานะครับ เอ มีเมฆแดงนะ แล้วก็มีคาบไป ไม่ได้ God Wind นะ อันนี้เป็น God Earth นะ God Earth ก็จะเพิ่มเหมือนกับ God Wind เลย แต่จะเปลี่ยนเป็น Earth แทน Earth กับ Ghost นะครับ อ่า เวททุกขนาด แล้วก็ลด delay นะครับ เพิกเฉยต่อบอส อ่า อันนี้ก็ combo กับ Arc Elder นะครับ เพิ่มขนาดธาตุดิน สามารถใช้ Heaven Drive Level ห้า ได้นะ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ รอบที่แล้วมันใช้จูได้ใช่ไหมอันนี้ใช้ใช้ Heaven Drive เลยว่ะ Heaven Drive นี่มันน่าจะเป็น skill หมู่มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ นี่ Fairy Lamp นะครับ อันนี้ของโดนใจนะครับ ก็ตะเกียงนะครับ ได้ลดได้ลด fix ศูนย์จุดสอง นะ แล้วก็ออก stat สองนะครับ อ่าถ้าใส่ combo กับไอไอตาลด A เอ เอส พี ดี เนี่ยได้ เอ พี ดี สอง นะครับ เอ ที เค ได้ เอ ที เค ห้าสิบ เอ็ม เอ ที เค ได้ M เอ๊ะได้ เอ็ม เอ ที เค ห้าสิบ นะครับ cri ได้ cri damage ห้าสิบ เลยนะ แล้วก็ลด delay หลังใช้ skill สิบ ได้ สิบ นะครับ วี ที ก็ สิบ ได้ สิบ ก็เหมาะสำหรับ โอ้โหผมว่าแม่งก็ยังแม่งก็ยัง cheer up สายเวท แล้วก็มีเพิ่มสายคิเข้ามาด้วย ผมว่า เอ ที เค เนี่ยแม่งก็ยังแม่งก็ยังตบตบคาราสุไม่ได้นะครับ คิดว่านะ เพราะว่าผมว่าคาราสุยังยังยังจ้าบกว่าอยู่ดี ถ้าในในใน part ของ เอ ที เค นะ เอ็ม เอ ที เค ผมว่าโดนตบเรียบร้อยแล้ว หน้ากากคาราสุเวทเต็มข้อนะครับ แล้วก็อ่ะ มีด Awaken Blessing Knife นะ มันควรจะเป็นชิ้นแรก เพราะว่ามันคือชิ้นแรกที่เข้ามาในเกมใช่ป่ะไอไอ Awaken Blessing Knife เนี่ย เออ ก็เขาก็ทำถูกแล้วแหละ แล้วทีนี้ก็ปรับจากเดิมนะครับ เป็น เอ ที เค ยี่สิบ ต่อสองขั้นนะ ปกติเป็นสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ่ะ แล้วก็เพิ่ม damage Holy Cross เอ เอส พี ดี เป็น ยี่สิบ จาก สิบละมั้ง แล้วเพิ่ม damage Holy Cross ยี่สิบ จาก สิบ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบเอ็ด เพิ่มพลังโจมตีระยะใกล้อีก สิบห้า นะ แล้วก็นี่ใส่ auto spell ได้อีกนะครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะออก Holy Cross อ่ะ สายแทงรัวๆ ก็น่าสนใจ แอดเอิร์ธอะไรเงี้ย แต่ก็ทำมีดใหม่อ่ะ feel ง่ายๆ นะครับ ดาบ Awaken Draconic Slayer นะ เพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบ ต่อ สอง ขั้น อ่าสามขั้นเป็น Boarding Bat ห้าสิบ นะครับ บวกเก้าลดไล่สี่สิบ นะ นี่คือ สอง เท่าสองเท่าสองเท่าหมดเลยนะ เอามาคูณ สอง หมดเลยก็เมื่ออัปเกรด สิบเอ็ด ได้เลือดกับ เอส พี อีก สามสิบ สองเท่าของดาบเดิมนะครับ ซึ่งไม่ต้องอัปเกรดนะ เปิดใหม่ได้เลยนะครับ เปิดใหม่ได้เลย คนที่โอ้คิดว่าจะอัปเกรดนี่ก็คือโคตรเสียใจนะ เพราะว่าแม่งเอามายัดเข้ามาให้เปิดใหม่เลยอะ Gado Staff ไม่สามารถทำลายได้คาถาไม่มีแตก เอ็ม เอ ที เค นะครับ ทุกการตีบวก สอง ได้ สิบ แล้วก็ทุกๆการอัปเกรด สาม ได้ Earth Spike กับ Heaven ได้ ยี่สิบ อ่า แล้วก็เมื่ออัพถึงเก้าลด วี ที ที สิบ นะครับ สิบเอ็ด มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่ Heaven Drive ในศัตรูอีกหนึ่งครั้ง เฮ้ย โอ้ เอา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  Double Cast มาใส่ใน skill หมู่ เออ อันนี้น่าสนใจอยู่นะ แต่มันเป็น Heaven Drive เนี่ย มันไม่ค่อยมีมอนแพ้ธาตุดินสักเท่าไหร่ ก็เปรียบเสมือนใช้ใช้ธาตุใช้ธาตุกลางอะสู้ แม่งเหมือนออก Double Cast skill หมู่นะอันเนี้ยบวกสิบเอ็ดอะ ต้องรอดูว่า Scholar เขาจะมีใครมาเฉิดฉายสายวิทย์สายสายดินไหมนะ อ่า Six Run Shadow นะครับ Six Run Shadow นี่ ทุกๆการอัปเกรด หนึ่งนะครับ ได้ Def หนึ่ง M Def หนึ่งนะ แล้วก็ตามคลาสเลยนะครับ Sword Taekwondo Thief นะ ได้ เอ พี ดี หนึ่งนะครับ Merchant Archer Gun Gunslinger ได้ฟรี สิบห้า นะ Magic Acro Ninja ได้ เอ็ม เอส พี สอง ฮิวแรงสามนะครับ Novice อ่าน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 ่าโดแลมคาร์ด แปลกๆไหมแปลกๆนะ โดลัมเนี่ย ใส่มามีผลนะครับเนี่ย การไล่แบบแปรผันลดลงห้า เอ็ม เอส พี สามร้อยนะครับ นะมาใส่กับเสื้อ บวกสิบเจ็ดขึ้นไป ทุกอย่างจะเป็นคูณสองนะ เพิ่มขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะมันแปลกๆตรงที่มีโดลัมมาด้วยนะครับ อ่ะ เหมือน spoil patch เลยป่ะเนี่ย นะ เออ อ่ะตรงเสื้อนะครับ เสื้อก็เป็น luck หนึ่ง ทุกๆการอัพได้ฮิตหนึ่งนะครับ Award Thief Taekwondo ได้ เอ ที เค สิบห้า นะ Merchant Archer Gunslinger ได้โจมไกลสามหน่วยนะครับ แล้วก็ Magician Acolyte Ninja Soul Singer ได้ เอ็ม เอ ที เค สิบห้า นะ Novice โดแลม เอ เอส พี ดี ห้า เลือด หนึ่งพัน นะครับ เมื่อสวมใส่คู่กันบวกสิบเจ็ดขึ้นไป อ่ะ จะเพิ่มความสามารถคูณสองอ่ะ อ่ะ เหมือนกัน แต่ ผมแม่งเหมือนแม่ง spoil patch ไงไม่รู้ว่า แม่งเหมือนแม่งจะเอาโดแลมเข้าเลยนะครับ เออ นะเดี๋ยวรอดูนะครับ เอาใหม่นะครับ ว่าจะเข้าไหมนะ เพราะว่าแม่งมาแบบนี้แม่งเหมือนจะเอาเข้าไงก็ไม่รู้ Shadow Mortal Blow นะครับ cri damage นี่สาย cri ล้วนๆนะ cri damage สองเปอร์เซ็นต์บวกเจ็ดสองบวกเก้าอีกสามนะครับ ถ้าเป็นเท่าไหร่วะเจ็ดนะเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าบวกเก้า แล้วก็ถ้าใส่ครบเซต weapon earring pendant บวกยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับ ได้ cri อีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ cri damage อ่าถ้าใส่ combo อีกสองนะครับเก้ากลายเป็นเก้าบวกสิบก็เป็นสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าสามสิบขึ้นไปคือถ้าบวกสิบสามชิ้นเลยนะ ได้ เอ พี ดี สามก็คือเอามาแทนกับเซตบิดได้ แต่พวกนี้ได้ cri damage นะครับ อ่า cri damage หนึ่ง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  โอ้โห ให้มาได้ขี้เกลือมากเลยหนึ่ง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 เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน cri damage หนึ่ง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  โอ้โห ให้มาน้อยนะ แต่ถ้า combo แล้วก็ได้เยอะอยู่ยี่สิบสามสิบอะประมาณยี่สิบกว่านะ กาชาการันตีนะครับ ดาบการันตีก็ให้เป็นดาบเก่านะ เป็น Dragonic Slayer นะครับ อ่า แล้วก็มี Blazing Knight เป็น Blazing Knight เก่านะ คาถาก็เป็นคาถาตัวใหม่เลย แล้วก็มีมัฟ God Earth นะ เงื่อนไขก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เปิดไข่ร้อยฟองเมื่อมาการันตีหนึ่งครั้งนะครับ ก็สามในห้า นะครับ ก็จะได้ไอ้เหี้ยไม้ผีนี่แหละสามในห้านะไม้บอส เออ ก็ ลองดูกันนะครับ Triple อี พี อ่าสุดท้ายเลย นะครับ ก็ เงื่อนไขกิจกรรมนะครับ เพิ่มประสบการณ์สามเท่ากับ monster ที่กำหนดนะ อ่า Triple อี พี ของเรานะครับ รูดลงมาข้างล่างเลยนะป๊าบเอาให้ เซตแรก เซตแรก Orc Family นะครับ Orc ตั้งแต่ Orc เขียว อ่า Baby Orc Orc Archer จนถึง High Orc เลยนะครับ อ่า จูโน่ไฟนะครับ ดอกไม้นะ ปิโกปิไอแกนปิโกนะครับ แพะนะครับ แล้วก็ฮาปี้นะ แล้วก็ไอพวก พัง อ่า อะไรพวกนี้นะครับ อยู่จูโน่ไฟหมดละมาลายาก็จะเป็นหมับวักวักนะครับ แล้วก็มี นี่ไง เห็นปะ อิงกาโต้นะครับ แล้วก็มี map ต่างๆที่ผมพาไปเปิดนะครับ มาลายันนะ มาลายาโอเค แล้วก็ Nightmare Clock Tower นะครับ patch ใหม่ล่าสุดของ patch ที่แล้วนะ ที่เพิ่งเข้ามาทุกตัวในดันเลยนะครับ อ่ารวม Mimic Nightmare ด้วยนะ อ่านอกนั้น แล้วก็ไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มาดู อี พี กันหน่อยสิ อืม Elder อี พี อี พี ห้าหมื่นเลยนะ อ่า ตัวฮูก ตัวฮูกก็แสนหนึ่งนะครับ แต่มอนน้อยนะ ตัวฮูก บิ๊กเบล บิ๊กเบน นะ บิ๊กเบล บิ๊กเบนก็สี่หมื่นกว่า อ่าเดี๋ยวต้องรอเซิร์ฟคูณทีนึงน่าจะได้ตัวเป็นแสนอยู่เนี่ยถ้ามาทรงนี้นะ ถ้าเซิร์ฟคูณแบบคูณสักร้อยห้าสิบคูณสักสองร้อยอย่างเงี้ย ได้ตัวเป็นแสนอยู่ไอ้พวกนี้ ก็ น่าจะมีตี้ไปทำเก็บเวลกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำ quest กันด้วยนะกุญแจก็จะถูกลงนะครับแล้วก็ แว่นตาอาจจะเกลื่อนมากขึ้นนะครับอืม นะ ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่จะทำของใหม่นะครับ อ่ะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่า patch นี้โอเคไหมโอเคนะเหมือนจะมา buff ของที่เอาออกมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าแว่นตาที่ออกมาเนี่ยยังไม่มีใครเอามาเล่นจริงจังนะแต่พอน่าจะ combo กับปากแล้วเนี่ยน่าจะได้เล่นอยู่นะครับ แล้วก็ที่สลดใจก็คือ ไอตัว Awaken ดาบของ Knight นะ เข้าไวมากนะครับถ้าเรียงตามไทม์ไลน์มีดต้องเข้าก่อนนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็น ชิ้นอื่นอะที่ไม่ใช่ดาบแต่ดาบเข้ามาชิ้นแรกเพราะว่าเขาน่าจะเห็นว่า เซิร์ฟแม่งซบเซามากนะครับเขาก็เลยมายัดเพื่อที่จะเอาใจเหล่าสาวก Knight นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็ทำทำมาเพื่อตบ หัวทิ่มเหมือนกันนะเพราะว่า คนที่เล่น Knight ที่เป็น Knight หลักเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีดาบคนละเล่มอยู่แล้วแหละ แต่ทีเนี้ย คุณจะเอาไป awake อ่ะ คุณต้องเสียมะละกอสามร้อยลูก ใช่ไหม สามร้อยลูก ตกเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมกดเครื่องเลขก่อนนะ สามสามร้อย ก็คือสามสิบกล่องแหละใช่ไหม สามสิบกล่องคูณด้วยแปดสิบบาทอ่ะ สองพันสี่คุณต้องเสียเงิน สองพันสี่ เพื่อ awaken นะครับแล้วคุณจะต้องไปกดตีบวกใหม่ถ้าคุณเปิดไข่วันนี้เปิดใหม่ดวงดีหน่อยจะเปิดแค่ห้าสิบฟองหรือร้อยฟองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณก็ได้ดาบใหม่ที่เป็น awaken ไปเลยอะ ทำให้ดาบเก่าที่คนเขาถืออยู่กันทั่วหน้าไปหมดอะจากมูลค่าเดิมที่คนเขาถือดาบนั้นกันอยู่ราคา แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งอะ แล้วคุณเอายัดเข้ามาในไข่เลยที่เป็น awaken แทนที่คุณจะให้คนเปิดดาบเพื่อที่จะไป awaken แต่คุณแม่งเอา awaken ใส่มาในไข่เลยอะกลายเป็นว่าไอ้ของที่มีเก่าอะแม่งไม่มีความหมายเลยเว้ย ถ้าสมมติว่าคุณเปิดไข่ใหม่ปุ๊บคุณได้เลย ไม่ต้องเสียตังค์ awaken ด้วย โอ้ นั่นแหละเป็นอะไรที่ หดหูใจพอสมควรนะครับก็สะดูดีให้เหล่าพี่น้องไนท์กันด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ